สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online ครับ วันนี้จะมาดูรายละเอียดนะครับของไอเทม drop นะครับของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Slugger ครับ โดยไอเทมที่ drop นะครับหลังจากที่เราได้กำจัดมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Slugger นะครับสิ่งที่เราจะได้รับคือ เบอร์หรือว่าแปรงขัดสนิมครับ ต่อมาจะเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นครับที่มีโอกาส drop นะครับจะเป็น Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาครับ ต่อมาจะเป็น The Emperor Card 1ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่1ครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาครับจะเป็น Seed ครับหรือว่าไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่สาย DEX มีโอกาส drop ทั้งหมด2ระดับครับไม่ว่าจะเป็น normal แบบธรรมดาแล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมานะครับจะเป็น Mace ครับหรือว่าไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่สาย POW ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด2ระดับเช่นกันครับเป็น normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมต่อมาจะเป็น Exorcist ครับหรือว่าไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่สาย INT หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด2ระดับครับไม่ว่าจะเป็น normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Trainee Top ครับหรือว่าเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มี2ระดับเช่นกันจะเป็น normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Trainee Bottom ครับหรือว่า กางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด2ระดับครับเป็น normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมต่อมาจะเป็น Trainee Glove ครับหรือว่าถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ในระดับเลเวล1ครับหรือว่าผู้เล่นเริ่มต้นเอง มีโอกาสที่จะ drop นะครับ2ระดับครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมต่อมาจะเป็น Trainee Shoes ครับหรือว่ารองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด2ระดับครับเป็นระดับ normal แล้วก็ระดับ High Class ครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ชิ้นต่อมานะครับจะเป็น The Hermit Card 1 หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่1ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Granule Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงทับทิมแล้วก็ไข่มุกครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Sun Card 1 หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่1ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Fire Burr นะครับหรือว่าพลอยแดงนั่นเองมีความสามารถในการอัปเกรดอาวุธแล้วก็เครื่องประดับของผู้เล่นครับ ต่อมานะครับจะเป็น The Justice Card 1ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่1ครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card 1ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่1ครับ แล้วก็ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมานะครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ไอเทมต่อมานะครับจะเป็น Low Begdu Crystal หรือว่าผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมต่อมาจะเป็น The Emperor Card 2 หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 2 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมานะครับจะเป็น Low Seraph Crystal หรือว่าผลึก Seraph แบบอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Hermit Card 2 หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 2 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู HP หรือว่าเลือดของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Low Hala Crystal หรือว่าผลึกฮัลลาแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card 2 หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น MP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Justice Card 2 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card 2 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น Fire Iron ครับเป็นแร่เหล็กอย่างดีครับ แล้วก็ไอเทมที่ต่อมาจะเป็น The Emperor Card 3 หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็นแร่ Iron ครับหรือว่าแร่เหล็กนั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Hermit Card 3 ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Fine Sodium ครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมอย่างดีนั่นเอง ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card 3 ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 3 ครับ ต่อมานะครับจะเป็น Fire Crystal หรือว่าแร่ธาตุคริสตัลอย่างดีนั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Justice Card 3 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Fine Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card 3 หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดานั่นเอง ต่อมาจะเป็นคริสตัลครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น Bone Powder หรือว่าผงกระดูกแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น Opulent Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็นแร่ธาตุโซเดียมครับหรือว่า โซเดียมแบบธรรมดานั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 1 หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาจะเป็น meat หรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 1 หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาจะเป็นซอสหรือว่า ซอสมะเขือเทศนั่นเองครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวเพิ่มสถานะต่างๆให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card 1 หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวเพิ่มสถานะต่างๆให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 1 หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาจะเป็น corn หรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Strength Card 1 ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 2 ครับหรือว่า ไพ่กงล้อขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 2 ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card 2 ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 2 หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Strength Card 2 ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 2 ครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 3 ครับหรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 3 ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card 3 ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 3 ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 3 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 3 หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ไอเทมสุดท้ายครับจะเป็น Adonisius Bracelet B แบบ 5 ชั่วโมงหรือว่ากำไล Adonis แบบ B นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Slugger ครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ